คอนนิจิวะ วันนี้อุ๋ยมีสถานที่ท่องเที่ยวใหม่มาแนะนำ ที่นี่คล้ายญี่ปุ่นมากๆ อุ๋ยเชื่อว่าหลายๆคนคงจะคิดถึงญี่ปุ่นกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ และนั่นก็อุ๋ยนี่แหละเป็นคนหนึ่งที่อยากไป อุ๋ยเชื่อว่าถ้าไปที่นี่แล้วคงจะหายคิดถึงญี่ปุ่นขึ้นมานิดนึง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Harajuku นะคะ มีช็อปมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เพราะว่าน่าจะหลายบาท อันนี้ก็จะเป็นสีสหาย
เมื่อมาถึงที่นี่แล้วสิ่งแรกที่ขาดไม่ได้ก็คือการหาของกินค่ะ ที่นี่มีช็อปของกินเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเค้กไข่แบบเด้งดึงสไตล์ญี่ปุ่น ร้านชา ร้านไอศครีม ร้านทาโกยากิ ร้านอิกายากิ ร้านราเมง เยอะมากๆเลยค่ะ อุ๋ยคิดว่าหลายๆคนคงจะชอบสถานที่แห่งนี้ค่ะ เพราะว่าที่นี่สามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยค่ะ เป็น community mall แบบ outdoor วันนี้สิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือ วันนี้เราไปเช่าชุดยูกาตะค่ะ เพื่อที่จะถ่ายรูปให้เข้ากับบรรยากาศของที่นี่ค่ะ การตกแต่ง community mall แบบ outdoor ของที่นี่ ถือว่าสวยมากๆเลยค่ะ ทุกมุมสื่อให้เห็นถึงความเป็นญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะ เดินไปเดินมาท้องก็เริ่มหิวค่ะ เห็นร้านนี้รู้สึกเตะตาขึ้นมาทันทีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากินทงคตสึคาซันราเมงนะคะこんにちは。今日は Harajyuku Thailand にいます。今から豚骨カサンラーメン食べます。
ออเดอร์แรกของ Apinya ในวันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวซ่าเมนูสุดโปรดนั่นเองค่ะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือทงคตสึราเมงค่ะ หน้าตาน่าทานเลยทีเดียวนะคะ พี่พนักงานบอกว่ารอ1นาทีค่ะ ห้ามเปิดฝาหม้อนะคะ เมื่อครบ1นาทีแล้ว พี่พนักงานก็นำซุปมาเติมค่ะ น้ำก็เริ่มเดือดนะคะ กลิ่นหอมโชยเย้ายวนมาทีเดียวเลยค่ะ ซุปของที่นี่เข้มข้นมากๆค่ะ เติมซุปเสร็จเรียบร้อย เพิ่มกระเทียมลงไปนิดหน่อย เราไปทานกันเลยค่ะ อิตาดากิมัส เมื่อได้เวลากิน Apinya ก็ไม่รอช้าค่ะ จัดไปเลยค่ะ จะบอกว่าเกี๊ยวซ่าของที่นี่ เหนียวหนึบมากค่ะ รสชาติถือว่าเต็ม10ไปเลยค่ะ ในส่วนของราเมงเหรอคะ เส้นให้ความเหนียวหนึบค่ะ การต้มเส้นกำลังดีเลยค่ะ หมูของที่นี่นุ่มมากๆค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ไม่ต้องบินไปไกลถึงญี่ปุ่น เราก็ได้สัมผัสถึงความเป็นญี่ปุ่นค่ะ ความอร่อยแบบญี่ปุ่น และก็บรรยากาศแบบญี่ปุ่น เข้ามาอยู่ในเมืองไทยแล้วนะคะ วันนี้ก็ถือว่าหายคิดถึงญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบเหมือน Apinya นะคะ กินราเมงเสร็จแล้ว เราก็ไปหาของหวานกินกันต่อค่ะ และนี่คือสิ่งที่ Apinya ชอบก็คือ ไอศครีมมัทฉะค่ะ วันนี้เราเลือกเป็นมัทฉะนมสดฮอกไกโดค่ะ
วันนี้เราจะมากิน Harajuku soft cream กันนะคะ โอ้ยซี่
และนี่ก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่สื่อให้เห็นถึงความเป็นวัฒนธรรมของญี่ปุ่น ก่อนที่เราจะเข้าไปสักการะศาลเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราต้องทำสิ่งนี้ค่ะ
อันนี้จะเป็นที่ล้างมือนะคะสำก่อนที่จะไปวัดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการล้างมือกันนะคะ
ทุกคนรู้ไหมคะ ที่ญี่ปุ่นก่อนเข้าวัดเราต้องทำความสะอาดร่างกายและจิตใจก่อนค่ะ วิธีการล้างมือก่อนเข้าวัด ตักน้ำขึ้นมา ล้างมือซ้ายก่อน แล้วล้างมือขวาค่ะ จากนั้นล้างปากหรือบ้วนปากค่ะ น้ำที่เหลือในกระบวย ตักขึ้นมาตั้งตรง แล้วให้น้ำไหลลงมาเพื่อทำการล้างกระบวยค่ะ และแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ มือของเราก็สะอาดแล้วนะคะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ
ที่นี่ถึงแม้จะไม่เหมือนญี่ปุ่นแท้ๆ แต่ก็ได้ฟีลลิ่งเหมือนไปญี่ปุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ Harajyuku Thailand นะคะ ไปกันเลย
และแล้วเดี๋ยวเราก็ไปสักการะศาลเจ้ากันนะคะ วันนี้เราก็ไปสั่นกระดิ่ง เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองค่ะ และก็ความโชคดี ความมั่งคั่งร่ำรวยให้เข้ามาอยู่ที่เราค่ะ วันนี้ Apinya ก็ทำไม่ถูกตามวัฒนธรรมนะคะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นกิจกรรมท้ายสุดของวันนี้ Apinya อยากเล่นมากๆค่ะ เป็นครั้งแรกของ Apinya นะคะ ที่นี่เรียกว่าตู้คีบมนุษย์ค่ะ วันนี้เราซื้อคูปอง 200 บาท ไม่รู้จะคุ้มหรือไม่คุ้มนะคะ มีความตื่นเต้นนิดๆค่ะ พี่พนักงานก็ทำการใส่เซฟตี้ให้กับเราค่ะ วันนี้เรามีถุงมือใหญ่ด้วยนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่จะใช้สีแดงค่ะ ส่วนของเด็กจะมีไซส์เล็กกว่านิดนึงเป็นสีขาวนะคะ อันดับแรกค่ะ พี่พนักงานก็ทำการคล้องสายให้กับเราค่ะ หลังจากนั้นย่อตัวลงเล็กน้อยนะคะ เพื่อทำการดึงสลิงค่ะ ตอนนี้ Apinya คิดว่าตัวเองกำลังเป็นบัตเตอร์ฟลายค่ะ หรือไม่ก็เป็นนางฟ้ากำลังบินล่องลอยอยู่ค่ะ เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะลงตรงจุดไหนค่ะ Apinya เลือกลงจุดนี้ค่ะ เพราะว่าเห็นลูกบอลเยอะดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เตรียมตัวค่ะ ตะกุยตะกุยลูกบอลค่ะ Apinya ตะกุยตะกุยใหญ่เลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอาท่าไหนดี ทำยังไงดีเนาะ ให้มันได้มากที่สุด และแล้วก็เลือกเป็นท่านี้ค่ะ ตอนนี้คิดว่าได้ลูกบอลพอสมควรแล้วค่ะ แจ้งกับพี่พนักงานนะคะ พี่พนักงานก็ทำการยกตัวเราค่ะ โอ้ หล่นไป1บอลค่ะ เสียดายมากๆเลยค่ะ ทำการเกร็งตัวมากๆเลยนะคะ และแล้วเราก็ได้ลูกบอลประมาณนี้ค่ะ วันนี้เราได้ลูกบอลประมาณ 12 ลูกค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่อยู่ในลูกบอลค่ะ